นัตถิกัมมัง สมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คนเล่าเรื่องนี้เป็นสามเณรยังบวชอยู่ที่วัดเลย ชื่อเณรสุชินเณรสุชินเล่าบอกว่า แม้ว่า อายุของท่านจะเพียงน้อยนิด แต่ว่าแกก็ได้สร้างอกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่มาแล้ว บาปอันเกิดจากการกระทำ ของแกเนี่ยมันประทับแน่น ตราตรึงอยู่ในหัวใจ แกบอกว่า แก จะพยายามวิ่งหนีรอยบาปอันนี้ด้วยการประกอบกุศลกรรมขนาดไหนก็แล้วแต่ก็คิดว่าคงไม่สามารถหนีได้ หนีกรรมนี่หนียาก แกบอกว่าละเลยศีลห้าของพระพุทธเจ้า เพียงข้อเดียวเท่านั้น ข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการทำลายชีวิตครับข้อเดียว ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจหรือคิดไว้ก่อนเลย แกไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับ แต่ฆ่าคนละ ฆ่าคนซึ่งเป็นน้องในไส้ของแกเอง แกบอกว่าเหตุการณ์ล่วงเลยมาเกือบ10 ปีแล้วแต่ยังจำเหตุการณ์วันอุบาทวันโลกาวินาศที่อุบัติขึ้นในชีวิตของแกได้ดี นะ ครอบครัวของเณรเนี่ยเป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ประกอบอาชีพหาซื้อของเก่ามาขายแล้วก็เลี้ยงหมู ตอนที่เกิดมานะพ่อแม่ก็รักเณรมาก และอีกไม่นานแม่ก็ให้กำเนิดน้องชายอีกคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูผิวขาวเหลืองซึ่งผิดกับเณรสุชินผู้พี่ซึ่ง ผิวดำปีเลย พ่อแม่เนี่ย ให้ความรักลูกเสมอกันไม่ว่าลูกขาวลูกดำแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นรักแล้วก็เอ็นดูน้อง มากกว่าที่จะเอ็นดูพี่เพราะพี่ดำดำ พอน้องเติบโตขึ้นตอนอายุ2 ขวบ ก็ช่างพูดช่างจำมีความสามารถมากเป็นตัวตลกของครอบครัวเลยล่ะ เณรสุชินเองก็รักน้องมาก ตอนเย็นๆก็ชอบพาน้องไปเล่นกองทรายกองดินหน้าบ้าน ถึงเวลาค่ำโพลเพลคาดคะเนว่าแม่ทำอาหารเย็นเสร็จแล้วถึงพากันกลับไปอาบน้ำ กินข้าวเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรก็คุยเล่นกันหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ชีวิตครอบครัวก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น เหตุเกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2518 เนนสุชินบอกว่าวันนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตั้งแต่เช้าทั้งที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้ไม่สบายใจนะ ปรากฏว่าทำอะไรก็ผิดผิดถูกถูกงกงกเงินเงินชอบกล บรรยากาศรอบตัวรู้สึกมันเหงาหงอยอย่างบอกไม่ถูก วันนั้นเนนสุชินไม่ได้ตามพ่อไปหาของขาย ส่วนน้องตามพ่อไป แม่ไปบ้านญาติตอนเย็นๆถึงจะกลับ เนนสุชินก็ต้องอยู่โยงพ่อบ้าน ไม่รู้จะไปทำอะไรตามประสาเด็กสนก็เข้าไปค้นของในบ้านเพื่อสำรวจดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจจะเล่นได้บ้าง ก็ปรากฏว่าได้สิ่งของที่น่าพอใจ สนใจมากเป็นพิเศษสำหรับเด็กผู้ชายนะ สิ่งนั้นก็คือปืนครับ มันเป็นปืนลูกซองของพ่อ ซึ่งซื้อมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง เพื่อนของพ่อเนี่ยเขาเอามาขายไว้เนื่องจากเขาร้อนเงินแล้วก็อีกอย่างคือไกปืนมันแข็งมาก ยิงไม่ค่อยออก พ่อเห็นว่ามีปืนไว้ก็ดีเป็นการป้องกันตัว ทั้งที่ปืนก็ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่แต่ว่าจิตใจของพ่อก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมากกว่าก็เลยให้ตังค์ไป เมื่อพ่อซื้อแล้วพ่อก็ไม่เคยสนใจก็วางไว้ตรงชั้นหน้ากระจกอะ เนนสุชินตอนนั้นก็ลูบคลำมันอย่างพึงพอใจ ทำท่ายิงทำท่าอย่างพระเอกในหนัง เสร็จแล้วก็ไอ้ไกปืนมันแข็งมากอะมันยิงเท่าไหร่มันก็ยิงไม่ได้ มัวเพลิดเพลินอยู่กับปืนเนี่ย จนเย็น พ่อกับน้องก็กลับมาหน้าตามอมแมมทั้งพ่อทั้งน้อง ครู่ใหญ่ แม่ก็กลับพร้อมซื้ออาหารสำเร็จรูปมาเลย แม่ก็บ่นว่าไม่รู้เป็นอะไรวันนี้จิตใจไม่เบิกบานซะเลยไม่อยากทำกับข้าว ซื้อมา แล้วรถจักรยานของพ่อก็ยางรั่วทั้งสองล้อพ่อก็ต้องนั่งซ่อมอยู่หน้าบ้านยังไม่ได้ขึ้นบ้าน แม่ก็ไปให้อาหารหมู ส่วน สุชินก็พาน้องขึ้นไปบนบ้านน้องก็ไปนั่งเล่นตัวการ์ตูนที่แกชอบอยู่ตรงหน้าประตู ส่วนสุชินก็เข้าไปหยิบปืนมาดูอย่างใส่ใจตั้งใจพิจารณาดูว่าเขาใส่ลูกปืนด้านไหนยิงแล้วออกตรงไหนด้วยความสงสัย ก็ลองเอานิ้วแตะที่ไกปืนแล้วเหนี่ยว เสียงเปรี้ยง สุชินตกใจทิ้งปืนทันที อะไรกันนี่ผู้ใหญ่ทั้งหลายคนลองเหนี่ยวไกปืนยังยิงไม่ได้เลยแต่นี่แค่เพียงแค่แตะเท่านั้นลั่นเปรี้ยงเลย พ่อกับแม่วิ่งขึ้นมาบนบ้านด้วยความตกใจ ทีนี้ สุชินก็นึกว่าพ่อแม่จะมาด่ามาตี ที่ไหนได้เขาวิ่งไปหาน้อง น้องที่นอนอยู่เลือดกระจายเต็มหัวเลย สุชินนี่ตกใจเป็นครั้งที่สองนะเอ้นี่ยิงไปโดนน้องเหรอเนี่ย ทำไปแล้ว น้องตายคาที่เลยกระสุนปืนเฉี่ยวกะโหลกศีรษะเปิดขึ้นมันสมองไหลออกมา สุชินตกใจแทบสิ้นสติยังไม่ทันจะทำอะไรพ่อก็ตรงดิ่งมาหน้าตาพ่อเวลานั้นทะมึงทึงตาแดงก่ำปูดโปนกรามนี่ขบกันเป็นสันหน้าเขียวเลย คราวนี้แหละโดนทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งจนไม่รู้อะไรเป็นอะไร พ่อเนี่ยเตะจนสลบไปคาเท้าเลยฝาบ้านพังไปแถบนึง ชาวบ้านแถวนั้นวิ่งมาดู แม่นั่งร้องไห้แทบเป็นแทบตาย ไม่มีอีนางขังขอบอะไรกับสุชินเลยชาวบ้านก็อดสงสารไม่ได้ พาสุชินไปส่งโรงพยาบาล ลืมตาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาลพอรู้สึกตัวก็นึกลำดับการเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เสร็จแล้วก็นึกว่าทำไมนะเราถึงไม่ตายตามน้องไปเสียจะมีชีวิตอยู่ทำไม เราฆ่าน้องเราฆ่าคน จิตใจของสุชินเนี่ยไม่สงบเลยหวาดผวาไปหมดความรู้สึกของเด็ก6 ขวบในเวลานั้นคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับว่า เขาจะคิดได้แค่ไหน แม่เนี่ยก็มาปลอบใจ แล้วก็รับกลับไปบ้าน แม่บอกว่าพ่อน่ะโดนตำรวจปรับฐานมีปืนเถื่อน ส่วนน้องนั้นตายฟรีเนื่องจากเอาความผิดทางกฎหมายกับสุชินไม่ได้เพราะอายุยังไร้เดียงสาอยู่ พ่อเนี่ยเสียใจแทบจะเป็นบ้า สุชินบอกว่า ถึงตัวเองจะเป็นเด็กก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ระทึกขวัญนี่เลย เพราะตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เกลียดแก ด่าหาว่าเป็นศรีธนญชัยกลับชาติมาเกิด พ่อเนี่ยไม่รักสุชินเลยส่วนแม่นั้นอยู่เฉยๆเรื่อยๆ สุชินก็กลายเป็นเด็กเงียบขรึมเศร้าใจหวาดระแวงไม่ค่อยคบหาเพื่อนฝูง บางครั้งก็เกิดความโมโห มีความน้อยเนื้อต่ำใจที่พ่อด่าว่าไม่รู้จักหยุดจักหย่อน ไม่รู้จะระบายความโมโหกับใครเห็นลูกหมาตัวหนึ่งมันร้อง จับมันยัดเข้าไปในท่อน้ำกดคอมันลงไปกดมันลงไปให้มันหายโมโห จนกระทั่งลูกหมาตัวนั้นตายไปคามือเลย พอฆ่ามันไปแล้วถึงได้รู้สึกตัวแล้วก็เสียใจคิดว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก เวลาผ่านไป2 ปี พ่อกับแม่ก็ไปพบพระธุดงค์องค์หนึ่งมาปักกลดอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงข้างบ้าน พ่อกับแม่นำอาหารไปถวายพระทุกวัน พระธุดงค์ท่านก็สั่งสอนธรรมะให้ สุชินสังเกตเห็นท่านทั้งสองสงบอกสงบใจได้มากเห็นท่านนั่งสมาธิแล้วก็สอนให้สุชินนั่งด้วย ก่อนที่พ่อแม่ลูกจะนั่งก็สวดมนต์แผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล สุชินบอกว่าชอบมากเพราะว่าทำให้จิตใจสงบและสดชื่นมากขึ้น สุชินบอกว่ารู้สึกผลกรรมจะติดตามมาเร็วเหลือเกินเห็นชัดๆว่ามักจะประสบอุบัติเหตุที่ทำให้หัวแตกอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่า ตอนที่ยิงน้องเนี่ยไปโดนหัว หลังจากที่น้องตายไปแล้ว2 ปี จน อายุสุชินย่างเข้า9 ขวบ เดินอยู่ดีๆก็พลัดตกบันไดเหมือนมีคนผลัก หัวนี่กระแทกกระถังน้ำแตกเลือดโกรกไหลอาบหน้าเลย ต้องไปโรงพยาบาลเย็บซะ4 เข็ม ก็คิดว่าน้องคงจะมาทวงหนี้ กรรมซะแล้วล่ะ แต่ก็ยอมชดใช้กรรมให้น้องจะทำอะไรก็ไม่ว่าจะเอาถึงตายก็ไม่ว่า ทีนี้แม่ก็ท้องอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คลอดออกมาเป็นผู้หญิง แม่น่ะเป็นคนพูดเองบอกว่า น้องที่คลอดมาเนี่ย เป็น น้องชายคนที่ตายไปนั่นแหละ ที่สุชินฆ่าเขาตายแล้วมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง แปลกว่าน้องใหม่นี่เกิดวันเดียวกับที่ น้องตาย เพียงแต่ห่างกัน3 ปีเท่านั้น ปรากฏว่าเขามาทวงหนี้กรรมจริงๆ เณรสุชินเล่าว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ย เขามักจะทำร้ายให้สุชินเนี่ยมีแผลที่หัวอยู่เป็นประจำ ตีบ้างเอามีดฟันหัวบ้าง จนสมองชักจะแย่ลงแย่ลง สมองก็เฉื่อยชาคิดอะไรไม่ค่อยทันกับคำพูดที่ออกไป พ่อแม่ก็ไม่ค่อยรัก เณรสุชินเท่าไหร่เมื่อมีน้องใหม่ ญาติญาติ ของสุชินก็มักจะด่าสุชินอยู่เสมอเรื่องเก่าๆแหละ ไอ้เรื่องฆ่าน้อง สุชินพยายามจะลืมให้หมดแต่ก็ไม่เคยลืมได้เลยเดี๋ยวคนนั่นพูดเดี๋ยวคนนี้พูด ครอบครัว ของสุชินก็ปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาอยู่เป็นปกติทุกวันพยายามสร้างบุญสร้างกุศล เวลานี้เณรสุชินอายุ15 ปีแล้ว เคยบวชเณรภาคฤดูร้อนอุทิศส่วนกุศลให้น้องครั้งหนึ่งเมื่อปี 2526 และคิดว่าเมื่อมีอายุครบบวชเป็นภิกษุได้ ก็จะบวชชดใช้กรรมให้แก่น้อง แล้วก็ลูกหมาตัวที่แกฆ่าตาย แม้ว่าจะใช้กรรมไม่หมดแต่ก็ได้ใช้บ้างก็พอใจแล้ว พ่อกับแม่ ของสุชินก็ ช่วยเหลือรักษาคนเจ็บคนป่วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้หาย ด้วยวิธีรักษาทางปฏิบัติธรรมสมาธิ พ่อมีหินมรกตอยู่ก้อนหนึ่งเป็นหินที่แปลกมากลักษณะมีสีเขียวอ่อนๆใสๆ แบบที่เขาเรียกหยกอะพ่อใช้รักษาคน แล้วถ้ามีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับครอบครัว ของสุชินนะ หินเนี่ยมันจะดังได้มันจะส่งเสียงร้องเหมือนจิ้งหรีด นี่เณรสุชินเล่า บอกบางทีมันก็ร้องเหมือนเสียงคน หินก้อนเนี้ย พระธุดงค์มอบไว้กับครอบครัว ของ เณร พ่อเคยแบ่งสะเก็ดหินให้เณร แล้วก็น้องคล้องไว้คนละก้อนเล็กๆแต่ว่าเณรสุชินทำหายหล่นไปไหนไม่รู้ นะ แกก็บอกว่ายังไม่ทราบว่าชะตาชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไง จะมีเจ้ากรรมนายเวรมาตามทวงหนี้กรรมอีกสักกี่ราย แต่ยังไงก็ตาม ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไว้นะครับ นั่นคือทางที่ดีที่สุด เช้าวันนั้นเป็นฤดูฝนครับ ลุงพลแกเลี้ยงเป็ดก็เลยต้องไปเก็บหอยโข่งมาทุบให้เป็ดกิน แกออกไปอยู่ในท้องทุ่งกว้างแล้วก็กวาดตามองไปยังที่เขาไถนากัน กาลครั้งนั้นชาวนาเขายังใช้ควายลากคันไถกันอยู่ทุกบ้าน ไม่ว่าบ้านที่ยากจนหรือบ้านร่ำรวยฐานะดี หน้านี้เขาเรียกหน้าไถนา ถ้าข้าวแก่เกี่ยวได้เขาก็เรียกว่าหน้าเกี่ยวข้าว แต่นี่เป็นช่วงที่เพิ่งจะไถหว่านกัน ผานขุดพลิกฟื้นผืนนาเอาดินที่ทับถมอยู่ข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน มันขุดแงะเอาหอยโข่งขึ้นมาด้วยนี่ก็คืออาหารของเป็ด แต่ว่าต้องเอามันไปทุบซะก่อนเพราะตัวมันโตแล้วก็ลุงพลก็ต้องการมันมาก ถ้าหาหอยโข่งได้มากเท่าไหร่ ก็จะลดข้าวเปลือกที่จะต้องให้เป็ดได้มากเท่านั้น ถ้ามันได้กินหอยก็จะไม่เปลืองข้าว ข้าวเปลือกนั้นจะต้องไปซื้อเข้ามา และมันก็จะทำให้เป็ดไข่ดีไข่แดงสีสวยน่ากิน แม่ค้าชอบมากเวลาเมียเขาเอาไข่ไปขายแม่ค้าจะถามว่าเป็ดกินหอยหรือเปล่า ถ้าบอกกินก็จะชอบมากยินดีซื้อไม่โอเอเลย ลุงพลคนนี้เป็นคนร่างสูงใหญ่เดินไปทางไหนคนจำได้แต่ไกล มีอยู่ไม่กี่คนนะในหมู่บ้านที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ มือใหญ่เท้าใหญ่หัวก็ใหญ่ เรียกว่าเป็นคนหัวโตก็ยังได้ คนไปทำไร่ไถนาเขาต้องเอาข้าวใส่กระบุงหาบไปกินที่ท้องนาด้วยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปกินข้าวบ้าน เวลากินข้าวก็ผลัดกันกินไม่ต้องหยุดไถชั่วคราว เห็นนาตาผลเขาไถกันอยู่ แกก็ไปที่แปลงนั้น ไปถึงพอดีเห็นตาผลกำลังจะกินข้าวอยู่ก็ไม่ได้ทักถามอะไร แต่ข้างฝ่ายตาผลนั้นพอเห็นลุงพลก็ร้องทักตามประสาคนบ้านเดียวกันอ้าวไอ้พล กินข้าวเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบได้ลุงพลก็เลียบเคียงเข้าไปใกล้ๆ แล้วชะโงกมองไปเห็นสำรับกับข้าว แหมมีปลาร้าซะด้วยฮะ เล่ากันว่าลุงพลนั่งลงกินข้าวกับตาผลอย่างเป็นเรื่องเป็นราวโดยไม่เกรงอกเกรงใจกันละตาผลก็พูดไม่ออกเพราะไปเรียกเขาเอง ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อยเอ่ยปากชมไม่ขาดเลยทีเดียวว่าน้ำพริกปลาร้าบ้านตาผลนี่อร่อยจริงๆพวกลูกสาวตาผลไถนากันอยู่มองเห็นแล้วแต่ก็ไม่รู้จะว่าไง พวกหล่อนสองคนไม่ได้กินข้าวมื้อเช้ากันเลยเพราะลุงพลสวาปามสมดเกลี้ยงหม้อไปอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นี่เป็นเรื่องที่เล่าลือกันไปทั้งหมู่บ้านหัวเราะกันเป็นที่ขบขันอย่างยิ่ง แต่ลุงพลแกไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรเลยแกบอกกับคนที่ถามว่า นี่ได้ข่าวว่าไปกินข้าวตาผลซะหมดเลยเหรอ ก็เขาเรียกอะไม่กินเขาก็จะว่าเอา ลุงพลนี่บอกไปแล้วว่าเลี้ยงเป็ด เป็ดมันกินข้าวเปลือกด้วยแต่บ้านเขาไม่ได้ทำนา ไม่ได้ทำนาก็เพราะไม่มีนาก็เลยต้องซื้อข้าวเปลือก ทีนี้ บ้านคุณสมยศเนี่ยมีข้าวเปลือกขายใครมาซื้อก็ขาย แม่ขายข้าวเปลือกให้เขาเขาก็ยังไม่มีเงินจ่ายในวันนั้นก็ติดไว้ก่อน บอกว่าขายไข่ได้ก่อนแล้วถึงจะเอามาให้ ส่วนใหญ่แล้วมาซื้อข้าวรอบใหม่ก็เอาของเก่ามาจ่ายก็วนเวียนกันอย่างนี้ บางทีแม่ก็ไปเอาไข่มากินแล้วก็หักเป็นค่าข้าวเปลือกไปเพราะว่าที่บ้านคุณสมยศไม่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้เลยสักตัวเดียว บางช่วงลุงพลก็ไม่ได้เลี้ยงเป็ดเขาก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ นอกจากขายข้าวเปลือกให้คนเลี้ยงเป็ดแล้วแม่ยังขายใบตองในสวนกล้วยด้วยแต่แม่ไม่มีเวลาตัด แม่ก็ให้ลุงพลกับเมียมาตัดเอาเองชั่งกิโลเองไม่เคยไปดูเลยเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะ สองผัวเมียนี่ก็จะมาตัด ตัดแล้วก็เว้นไปแล้วก็มาตัดอีก ขายได้แล้วก็เอาเงินมาจ่ายให้แม่ มีคนถามแม่ว่าไม่กลัวเขาโกงบ้างเหรอ แม่บอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับต้นกล้วยมันอยู่เฉยๆ ถ้าไม่มีคนมาตัดเอาใบไปขายมันก็ไม่ได้เงินได้ทองอยู่แล้ว นี่ก็ยังถือว่าดีกว่าปล่อยมันอยู่เปล่าๆนอกจากนั้นลุงพลคนนี้ยังหาปลาขายอีกด้วย แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลุงพลเช่าที่นาบ้านลุงเบิ้มปลูกข้าวโพด ที่แปลงนั้นมันอยู่หลังหมู่บ้าน ข้าวโพดนี่งามสดเขียวดีทีเดียวต้นสูงท่วมหัว พอมันออกฝักหมาก็รบกวนมันบุกเข้าไปในป่าข้าวโพดแทะฝักข้าวโพดกินอย่างอร็ดอร่อย ไม่รู้ว่าหมาใครมั่งมันหลายตัวด้วยกัน ลุงพลโมโหมากไล่ตะเพิดมันกว้างปามันด้วยก้อนดินท่อนไม้ไล่ตีมัน มันหนีไปแล้วแต่มันก็ไม่เข็ด มันไม่เข็ดเพราะมันหิวมันอยากจะกินข้าวโพดสดๆหวานๆหอมๆลุงพลก็เลยคิดหาทางจัดการกับหมาพวกนี้ เขาดักตีมันมันก็ฉลาดหนีไปได้ ร่วมกับลูกๆช่วยกับเมียด้วยแต่ป้องกันไม่ไหวมันเล็ดลอดเข้าไปกินจนได้ ไปซื้อยาเบื่อมาแล้วก็คลุกเคล้าอาหารกลิ่นหอมวางล่อให้มันกินตายไปตั้งหลายตัว แต่พอต่อมามันรู้ก็ไม่ยอมกินมันก็บุกเข้ากินข้าวโพดในไร่อีก ลุงพลเคยเห็นบ้านลุงเบิ้มเนี่ยเขาใช้แร้วดัก ก็พอดีนึกได้ก็ทำบ่วงแร้วขึ้นมารอบๆไร่ข้าวโพด แล้ววันหนึ่งก็ติดหมาสีดำตัวหนึ่งแร้วขนาดใหญ่นั้นตวัดรัดคอหมาจนลิ้นห้อยดิ้นใหญ่เลย ลุงพลก็วิ่งเข้าใส่มันเอาไม้ฟาดกระหน่ำไอ้ดำที่ห้อยตองแต่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยแกตีอย่างไม่ปราณีปราศัย แล้วก็ร้องอย่างสะอกสะใจตายซะเถอะมึงตายซะเถอะมึงกินข้าวโพดกูดีนัก มีคนเอาไปเล่ากันเพราะว่าเขาเห็นกันหลายคนมันกลางวันแสกๆช่วงเย็นๆที่ผู้คนเดินผ่านไปทางไร่นั้นลุงพลก็ตีซะจนมันตายห้อยอยู่กับเส้นลวดนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ปลดเอาไปทิ้งหมาใครไม่รู้ไม่มีเจ้าของมาต่อว่าต่อขานแต่อย่างใด เขาว่าไม่ใช่แค่ไอ้ดำตัวเดียวอีกหลายตัวตกเป็นเหยื่อแร้วโหดของลุงพลแต่ละตัวก็ตายในลักษณะเดียวกันอย่างน่าเวทนา หลายคนบ่นว่าโหดบรรลัยเลยบางคนก็สาปแช่งบางคนก็กลด่า ทำอยู่ปีเดียวลุงเบิ้มไม่ให้เช่าเพราะว่าเพื่อนบ้านกลด่ากันมาก เรื่องที่ลุงพลเหี้ยมโหดกับหมาพวกนั้น ลุงพลแกก็พูดว่าลุงเบิ้มก็ทำเขาก็ทำตามลุงเบิ้มมาแหละแล้วทำไมไม่ว่าลุงเบิ้มมาว่าแต่เขาก็นั่นสิ ไม่มีใครกล้าว่าลุงเบิ้มเพราะลุงเบิ้มแกนักเลงเดี๋ยวแกเอาปืนมายิงปากเอา แล้ววันหนึ่งก็ได้ข่าวเพื่อนบ้านซุบซิบนินทากันว่าลุงพลเนี่ยลักขโมยพริกมะเขือ แล้วก็ลักขุดมันเทศคนอื่นด้วยเขาพูดกันแต่ไม่มีใครเห็นนะ แต่พอเรื่องนี้เข้าหูเขาเขาก็พูดว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่ลักขโมยเขากินหรอกมันทำมาหากินไม่ขึ้นไม่เอาหรอกก็ไม่ใช่คนอย่างนั้น ลุงพลกับเมียมีลูกด้วยกัน5 คนพอโตแล้วไปทำงานกรุงเทพกัน ไปแล้วก็ไม่ค่อยกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ละ 2-3 ปีถึงจะกลับมาสักที ป้าพึ่งเมียลุงพลเกิดเป็นบ้าขึ้นมาในปีหนึ่ง เขาก็ล่ามโซ่เมียไว้กับต้นมะกอกข้างบ้านกลางคืนให้นอนที่แคร่ใต้ถุนเรือนกางมุ้งให้ บางคืนก็สุมไฟไล่ยุงไว้ด้วย ลุงพลแกก็บอกว่าพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันได้กลิ่นควันไฟแล้วมันกลัวจะได้ไม่กวนแกบอกกับใครๆอย่างนั้น ลุงพลก็หาหมอมารักษาเมียแกแต่ก็ไม่ดีขึ้น จนไปหาพระพระท่านบอกให้ลุงพลไปดูที่บ้านว่าเมียลุงพลเนี่ยทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามที่บ้านบ้างหรือเปล่า ลุงพลก็สอบถามเมียป้าพึ่งก็พูดไม่รู้เรื่อง ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีไม่งามก็ไปหาพระอีกพระก็พูดอย่างเดิมให้ไปหาสาเหตุที่บ้านมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่ถูกต้องดีงาม ลุงพลค้นหาไปจนเจออะไรเข้าอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาต้องรีบไปหาหลวงพ่อ เขาอุ้มพระบูชาองค์หนึ่งไปด้วยไปบอกหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับ เมียผมเอาพระองค์นี้หมกไว้ในตะกร้าผ้านุ่งผ้าถุงครับ หลวงพ่อให้เขาสรงน้ำพระองค์นี้เสียกราบไหว้ขอขมาแล้วก็เอาขึ้นหิ้งบูชาไว้ พอทำไปแล้วทีนี้ป้าพึ่งเริ่มจำความได้บ้าง ลุงพลก็ดีใจถามเมียว่าเอาพระไปใส่รวมกับพระนุ่งทำไม ป้าพึ่งก็เอาแต่หัวเราะอย่างเดียว พูดไม่รู้เรื่อง พอดีช่วงนั้นลูกชายคนโตกลับมาบ้านกินเหล้ากับลุงพลได้ความว่าเลิกกับเมียไอ้เจ้าลูกนี่นะเสียใจมากเพ่นกลับบ้านมาหลบเลียแผลใจ กินเหล้าเมายาหนักเข้าก็เกิดเรื่องร้าย คืนนั้นเมามากแล้วเข้านอนเลยข้าวปลาไม่ได้กินอ่ะ ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆนอนหลับแล้วไม่ตื่นลุงพลเขย่าตัวปลุกยังไงก็ไม่หือไม่อือปรากฏว่าตายแล้วตัวเริ่มจะแข็ง ลุงพลพอรู้ว่าลูกชายคนโตตายแล้วร้องไห้โฮโฮส่วนป้าพึ่งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม ลุงพลส่งข่าวให้ลูกๆทุกคนรู้แต่มีลูกสาวคนเล็กมาคนเดียวนอกนั้นเงียบกริบเลย เผาศพลูกชายไปแล้วลุงพลก็ตกใจสุดขีดอีกครั้งในอีก1 เดือนต่อมา วันนั้นป้าพึ่งกินข้าวเย็นอิ่มแล้วค่ำพอดีแล้วก็เกิดอาการจุกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ลุงพลพยายามช่วยนวดเฟ้นหายาดมมายาหม่องมาให้สูดให้ดม แต่ก็ไม่อาจจะรั้งชีวิตเมียเอาไว้ได้ป้าพึ่งจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ลุงพลเนี่ยเสียใจมากที่สุด เขาโทรเลขเรียกลูกๆกลับมาเผาแม่แต่มันเงียบแม้แต่ลูกสาวคนเล็กที่เมื่อคราวก่อนโน้นมาแต่คราวนี้เงียบเหมือนกับแกไม่มีลูกเต้าอีกแล้ว ลุงพลตัดสินใจโกนหัวบวชหน้าไฟให้เมียแล้วก็ไม่สึกออกมาอยู่ในผ้าเหลืองนั่นแหละปล่อยบ้านไว้ให้เถาวัลย์และหญ้าสูงท่วมหัวเลย ต่อมาลูกคนหนึ่งมาหาตอนพ่อบวชเป็นพระ ท่านก็ถามว่าแม่ตายทำไมไม่มา เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ข่าว มันอาจจะมีปัญหาเรื่องชื่อที่อยู่ผิดพลาดไปมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ต่อมาหลวงลุงพลก็ได้ข่าวร้ายของพวกลูกๆคนหนึ่งป่วยเป็นโรคตายที่โรงพยาบาล ไม่กี่ปีต่อมาอีกคนขับแท็กซี่ก็มีอันเป็นไปโดนคนร้ายมันจี้ชิงทรัพย์ เอามีดปาดคอซะ เสียลูกไปทีละคนสองคนจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงลุงพลก็เหลือแต่ลูกสาวคนเล็กอยู่คนเดียว เมื่อก่อนโน้นหล่อนยังไปมากราบไหว้ท่านบ้างตอนหลังมีลูก3 คนไม่ค่อยมาแล้ว มาทีไรก็บอกวุ่นไปหมดทั้งลูกทั้งผัวไม่มีเวลาว่างเลยท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ต่อมาเมื่อท่านอายุมากขึ้นสมองไม่ค่อยดีความจำเลอะเลอะเลือนเลือนไป อยู่ๆวันหนึ่งบ่ายๆเกือบจะเย็นก็ถามเด็กวัดว่านี่มันสว่างนานหรือยังเด็กวัดก็บอกว่านี่มันบ่ายแล้วครับ ท่านก็มีสีหน้างงๆแล้วก็มองดูดวงตะวันพยักหน้าหงึกๆก็กลับเข้ากุฏิไป หลายวันต่อมาตอนบ่ายแก่ๆท่านห่มจีวรเตรียมบาตรแล้วอุ้มบาตรออกไปหน้าวัด เดินบิณฑบาตไปตามถนนผู้คนชาวบ้านแล้วก็แปลกใจกันมากแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ท่านทำอย่างนั้นทำไม เย็นนั้นก็เล่าลือกันไปหัวบ้านท้ายบ้าน ความเห็นต่างๆก็มีเยอะแต่รวมๆแล้วญาติโยมคิดว่าท่านคงจะหลงไปแล้ว เย็นต่อมาก็ออกบิณฑบาตอีกชาวบ้านเห็นเข้าก็ยกมือไหว้บอกท่านว่ามันผิดเวลาแล้วท่าน ท่านก็กลับถามคนบอกว่านี่เขาไม่ใส่บาตรใส่พกกันบ้างเลยหรือยังไง ชาวบ้านก็ต้องบอกซ้ำท่านท่านก็ยังไม่เข้าใจ ท่านหลงออกบิณฑบาตอยู่หลายเดือน จนต่อมาวันหนึ่งตอนเช้าๆหน้าไถนา ท่านออกไปในทุ่งกว้างคนไปทำไร่ไถนาก็มองเห็นใครสวมชุดเหลืองๆเหมือนพระไปทำอะไรอยู่ในท้องไร่ท้องนาเดี๋ยวควายขวิดตาย ลุงชาญก็เข้าไปดูใกล้ๆถึงได้รู้ว่าหลวงลุงพลนั่นเองก้มๆเงยๆหาหอยโข่ง เอาหย่อนลงในบาตรเปลือกหอยโข่งแข็งๆกระทบบาตรเสียงแกรกแกรกตัวแล้วตัวเล่า ลุงชาญก็ถามว่าอ้าวท่านมาทำไมมาทำอย่างนี้ล่ะครับเนี่ย เก็บหอยให้เป็ดนะโยม โธ่ท่านเอ้ย นิมนต์กลับวัดเถอะครับ แกยกมือไหว้พระอีกไม่กี่ตัวก็จะพอให้เป็ดกินแล้วโยม ลุงชาญได้แต่ยกมือขึ้นกุมหน้าผากล้านๆของแกนิมนต์กลับวัดเถอะครับมาเถอะผมจะไปส่ง เอาบาตรมาเถอะครับผมจะอุ้มไปให้เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเป็ดหิวแล้วป่านนี้น่ะร้องกันลั่นเล้าแล้ว ลุงชาญไม่รู้จะทำยังไงท่านไม่ยอมส่งบาตรให้แล้วก็ไม่ยอมหยุดเก็บหอยโข่งใส่บาตรด้วย คนอื่นๆก็มาดูท่านมาช่วยกันพูดต่างๆนานาแต่ท่านก็ไม่ฟังใครเลย ตะวันสายแดดส่องร้อนท่านถึงได้กลับไปที่บ้านของท่านที่ปล่อยร้างไม่มีใครดูแล บ้านนั้นก็รกไปด้วยต้นไม้เถาวัลย์เขียวครึ้มหญ้าท่วมหัว ท่านก็บุกเข้าไปบางคนก็ตามไปดูโดยเฉพาะลุงชาญ ที่นึกถึงตัวเองบ้างว่าจะเกิดวันหนึ่งวันใดหลงลืมไปอย่างนี้บ้างนี่จะทำยังไง ท่านกลับมาอยู่บ้านบางทีก็ไปอยู่วัดออกบิณฑบาตเช้าบ้างเย็นบ้าง บางทีก็ตัดไม้ไผ่มาทำแร้วดักหมาแล้วก็ไปตัดใบตองที่สวนแม่คุณสมยศบอกว่าจะเอาไปขาย อีกทั้งบอกแม่คุณสมยศว่าป้าพึ่งไม่ได้มาด้วยไม่ว่างลูกไม่สบายทั้งที่ป้าพึ่งแกตายไปตั้งนานแล้ว แม่ยกมือไหว้นิมนต์กลับวัดก็ไม่เป็นผลตัดใบตองกรีดพับมัดหิ้วไป เอาไปทิ้งไว้ที่ข้างกอไผ่หลังบ้านลุงชาญ แล้วก็หาบกระบุงออกไปหน้าบ้านบอกว่าจะเอาไข่ไปขาย ชาวบ้านเห็นว่าไม่ไหวจริงๆก็หาทางติดต่อลูกสาวคนเล็กของท่านก็ติดต่อไม่ได้ จนลูกสาวคนเล็กของท่านมาแล้วก็พบเข้าว่าหลวงพ่อของหล่อนน่ะแก่มาก จนสมองหลงลืมเลอะเลือน หล่อนกับผัวก็พาท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็หายเงียบไป ลูกสาวคนนั้นกลับมาอีกทีหลายปีต่อมาก็บอกเพื่อนบ้านว่าหลวงพ่อท่านจากไปแล้วเผาไปแล้วเรียบร้อย กัมมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม